ครับผม สวัสดีครับ อ่า ผมก็จะมา สอนวิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ ในการเข้าเจ้าแท็บเล็ตสวยๆ เครื่องนี้นะฮะ โอเคครับผม เราเข้ามาเวลา เลื่อนนะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนเพื่อทำการปลดล็อกไปหาตัวที่ปลดล็อกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่หน้าจอหลักแล้ว สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราเล่นเกมอยู่ สมมุติว่าเราเล่นเกมนี้อยู่เล่นเกมเจ้า เอ่อ Angry Bird นั่นเองนะฮะ เราเล่นเกม Angry Bird แล้วบังเอิญ นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าท่านสังเกตเราจะมีปุ่ม ด้านขวาอยู่แล้วเรากดปุ่มตรงกลางเพื่อออกไป อันเนี้ย เครื่องมันจะยังทำงานอยู่เนื่องจากว่า เราออกเลยเหมือนกับเราอยู่ดีๆดึงปลั๊กออกเลยอย่างเงี้ยครับผม แต่ข้างในมันยังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหานะครับผมของ Android ทั่วไปนะครับ เพราะ Android ไม่เหมือนกับ iOS ของ Apple นะครับ เราจะต้องมา ทำการปิดโปรแกรมที่มันกำลังวิ่งอยู่ ที่มันกำลังใช้งานอยู่ทั้งหมดด้วยการนะครับ ถ้าสังเกตจะเห็นเจ้าตัวเขียวๆ เดี๋ยวผมเลื่อนผมผมเลื่อนไปให้ดูตัวเขียวๆเนี่ยนะครับ ตัวเขียวๆเนี่ย เรามากดคำคำว่าข้างบนนะครับ เราจะเห็นว่ามันติ๊ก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 ตรงนี้หมดแล้วนะครับ นะครับ เรามากดข้างบนข้างบนเขาจะ เขียนว่า Kill Selected Apps ก็คือให้หยุดการทำงานของแอปพลิเคชันทั้งหมดเรากดเลยครับ แล้วมันก็จะออกมา อันนี้แหละครับผมเป็นการปิด แอปพลิเคชันที่ใช้งานอยู่ทั้งหมดครับผมมันก็ได้ อ่ามี เขาเรียกว่าไงอ่ะ ดีสำหรับเราเพราะว่าหนึ่งก็คือมันไม่เปลืองแบต นะครับสองก็คือทำให้ความเร็วของเครื่องเนี่ยมันยังทำด้วยทำงานด้วยความเร็วที่เต็มที่ตลอดนะครับผมอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับต่อไป สมมุตินะครับเราอยากที่จะดูวิดีโอ ครับผม เราอยากที่จะดูวิดีโอเมื่อกี้นี้กด Advanced Task Killer นะครับเรียบร้อยนะครับสมมุติว่าเราอยากจะดูวิดีโอนะครับผม โอเคผมก็เลือกไปที่ File Manager ครับผม File Manager อยู่ในเมนูอ่าหลายหลายท่านไม่เห็นนะครับว่าตรงนี้นะครับ ตรงขอบบนมันจะมี ปุ่มนี่ เป็นเมนูอยู่นะครับผมกดตรงนี้เลยครับผมมันจะเข้าสู่เมนูซึ่งมีแอปพลิเคชันเยอะแยะเลยแล้วเลือก File Manager ครับผม File Manager โอเค นะครับ เลือก File Manager ครับผมแล้วไปเลือกใน อ่าวิดีโอที่เรา ที่เรามีอยู่นะครับ อ่าที่เราโหลดมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่าผมเลือกผมเห็นแล้วอยู่ตรงนี้นะครับเจาะข่าวตื้น โอเน็ต ผมลองเล่นดูนี่ก็เล่นได้เลย เห็นไหมครับ การเล่นวิดีโอก็ทำได้ง่ายๆเท่านี้เองครับผม โอเคไหมครับ
ชิกอาเซียนเนี่ยมันมีส่วนไหนครับที่ต้องวิเคราะห์ครับ แล้วมันท่องเอาไม่ได้หรือไงครับไอ้สมาชิกอาเซียนเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจอะไรครับกับรายชื่อประเทศอาเซียนนะครับพี่น้องครับถ้ามีอังกฤษอยู่ใน
เนี่ยนะครับผม โอเคนะครับผม สมมุติสมมุติผมออกไปเลย
choice เนี่ย
ชึบกดตรงกลางปุ่มตรงกลางออกไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Advanced Task Killer ครับผม แล้วเลือก Kill Selected App ข้างบน ตรงนี้ครับ Kill กดปุ๊บ เรียบร้อย นี่คือการออกจากแอปพลิเคชันที่ถูกต้องครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอให้ใช้งานได้อย่างสนุกสนานนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ